พามาเก็บแตงนะครับ นี่อยู่สวนแตงข้างหลังเป็นสวนแตง นี่ แตง เห็นไหมครับ เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลยว่าเขาเก็บ จะได้เยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดู อ่า ตอนนี้เรามาเก็บแตงนะครับ อือนี่แตงโม
อืม
เดี๋ยวเราเก็บอีกลูกหนึ่งมา
สั่งได้นะครับ
อันนี้
บอกนี่แม่
นี่หนึ่งสองอี
มันสิด่าได้บ่นี่
นี่สองลูก ผู้ใดครับเดี๋ยวเรามาเก็บแตงโมครับ อ่า นี่แตงโม ไม่มีอะ ไม่มีมั้ยจริง ดีว่าไง อึ๊บ
บักแตงเหลี้ยงมันหมูนี่ติ
นี่
เหลี้ยงแดงนี่แม่นบ่เสียวไปนี่
เอาหมดเลยครับ อืมจะเก็บลูกนี้นะครับ อุ้ย ขาด ไม่ได้ หนัก เก็บเลย อ้าว เก็บได้หรือยัง
เก็บได้แล้วนะ
อ่า เก็บได้แล้วเอาไปไว้เลยครับ ไป
ได้ตรงไหน
กองมัน ไป โอ้ย
เก็บแตก
ลูกข้างล่างอะแตกแล้วเห็นไหมน่ะ
ฮะ
นี่ลูกข้างล่างแตกแล้ว <laughs> นี่มันตกใส่ลูกนี้ ไปเอาไปเก็บ เงียบแตกเลย วางเบาๆ วางเบาๆ ถ้างั้นมันก็ขาย ได้มันแตก ใครอยากไปซื้อ
เป็นขาวๆผ่องๆจังซี่
จังสิบ่
อืมแล้วมันสิโอ้มันสุกอยู่แล้วมันทันได้สุกแห้งปานใด มันพอชมพูนี่โอ้ยแตงเหลือง นี่แตงสุกมันเป็นแบบนี้สุกแห้งมากเลยเนี่ย
นี่นี่
ได้แบบเนี้ย
สีผ่องๆเอาลูกนั้นมาดูแป๊บนึงเปรียบเทียบเปรียบเทียบสองสี
อืม เปรียบเทียบนี่ไงถ้าสุกมันจะเป็นนมผงแบบนี้
อ๋อ อันนี้จะเขียวน้อยลง
อืม
มีแตงเหลืองนะครับ
โอ้ยรักแอปถ่ายคลิปเขาบ่ได้แอปเลย
เราดูแตงโม ลูกนี้ก็สุกแล้วนี่สองลูก นี่จะเป็น torpedo นะครับ นี่จะเป็นแตงเหลือง นี่ torpedo จะเป็นสีดำๆยาวๆแบบนี้ แตงเหลืองจะเป็นสี แบบนี้อึ๊บ
เก็บซอยแหน่พญาใหญ่ค่ะกาแฟดอก <laughs>
ไม่ค่อยถ่ายรูปคลิปจะเข้ากันเด้อ
อืม
ถ่ายพญาเก็บแตงนี่
ขายพอยังเก็บแตงดิ
อืม อืม
อุ้ยพญายแตงเหลืองจังสิหูบ่แห้งแล้วสุกบ่
สุกสุก
แม่นบ่
สุกแต่บ่คักข่อยทุบเบิ่งแล้วมันแตกมาหั่น
มันหอดกำหนดแล้วมันสุก
สุกอยู่แต่ ไปไว้พอดีเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เออเอาไปไว้เฮาก็ขายไปเรื่อยน้ำนะรังสุกไรมันก็
นี่
ไปข้าวเดียวก็เล่น
torpedo กับอันนี้ ข้างในจะเป็นสีอะไรเดี๋ยวเรารอดูนะครับ ข้างนอกเป็นสีเหลือง อืม ส่วนแตงโมนะครับอืม
มาเก็บซอยแหน่มาไงสิให้ค่ากาแฟดอก มาเก็บซอยแหน่ ไปใส่ แม่นอีหลีแหละนั่นนั่นบ้านดงเย็นนั่นเราดึงหญ้าอยู่ถ้าบ่ดึงหญ้าออกก็เอาผ่าบ่ได้
เดี๋ยวเราไปดูแตงโม
ถ้าบ่ดึงหญ้าออกก็เอาผ่าบ่ได้ อืม
ใช่ไหมครับ ใช่ไหม
โอ้ยอีหยัง
อืม
อีหยังค่อยจังใช่ไหม
นี่ลูกหนึ่ง torpedo
แม่นบ่
แค่มาทุกคอยทุกแห้งดิแม่นบ่ครับ
โอ้
ซื้อวันนี้ยังก่อน
ไปอันน่า
ไดอาน่า
อืม Diana เนาะ
เออไดอาน่าพันธุ์เหลือง
อันนี้แตงโมกินตะ รา อืม อืมอืม อืม
มันทำยูทูบเขาไปเบิ่ง ช่องเก็บแตงโมเด้อเขาสิเห็นเลย กำลังเก็บแตงโมอยู่ ยิ่งคะแนนสูงๆเขายิ่งแต่มีแต่มหาลัยจ้างก็ไปสอนตัว
อืม
ปลูกแตงเนาะมีแต่ลูกเขาเจ้าเดี๋ยวเป็นครูเป็นหมอเนาะน่าจะ
อืม
เขาเจ้าปลูกเพื่อลูกเขาเนาะ พ่อใหญ่บ้านดงเย็นแล้วก็ลูกเราเป็นเภสัชด้วยนั่น
จบเภสัชเนาะ
เออ
คนหนึ่งจบพยาบาลติ
อืมคนหนึ่งเป็นจบครู
อืม
บ่สุก แตงสุกตาตีตี โอ้ย ว่าบาปคอมันบ่สุกกะมี มันบ่สุกกะมีอยู่นั่นเราเก็บซื้อดอก แต่ว่าแตงต้มนั่นแม่เอาไปบ่ได้แจกกัน
อืมแตงโม
ว่าปลูกหยังไข่น่ะข่อยมาบักแตงแดง แม่นสั่งเอาน้ำ แกมาให้ บอกแกเขาว่าตลาดดีเขาก็เอามาให้เฮาโลด แต่ว่าเขาซื้อไปโลจักบาทล่ะ โอ้เขาซื้อแพงอยู่ ตอนนั้นหน่วยมันใหญ่มันงามเออเขาให้สิบบาทเดียว
ซื้อเก้าบาท
ว่าต้นมันใหญ่ เขาเอาบักอัน เล็กเลียดพุ่นเด้ มาเถอะมาจมตะกร้าแตงซอยพันนี่ ใช่เอา
นี่เพิ่นตัดไว้แล้วนี่
อืม มีตัดแล้วแต่ว่าเพิ่นทันได้เอาแม่นบ่
อืม
อืม
เก็บแตงนี่ เอาบ่นี่
หึ
นี่เป็นไง
อืมสุกบ่
ให้สุกปานใด เอาจักหน่วยเถอะ คลิปนี้แค่นี้นะครับ บ๊ายบาย
อยู่เบิดเลย เพราะว่ามันมันเป็นอยู่กก
งานมาครับ
แม่
นี่แตงยังครับนี่เอื้อนแตงยัง
อิหยังวะ
<laughs>
อือตายลืมเลยวะ
แตงลืมเลยนะ นี่ครับมีแตงเหลืองๆนะครับ เห็นบ่
แท้ เขาออกเลยวะ
อึ๊บนี่เป็นสีเหลือง ข้างในจะเป็นสีอะไรเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาผ่าดูนะครับ นี่ นี่ เอาไปเบิ่ง เดี๋ยวนี้ อืม นี่แตงโม อืม มันยังไม่สุก
ครูคณิตเอ้ย ซอยอ้ายแน่มันสิทำก่อน
อันนี้หน่วยนี่บ่ทันได้สุกตินี่ก็บ่ทันเก็บ
เออมัน
อืม
ว่าหยัง โอ้ยเขาเป็นครู
ว้าย
อืม
ครูแนวใดอาจารย์เจ้าดิ
เออเขาเป็นครูสอนคักๆนี่
อืม
ปาด
ล่ะ เป็นครูสอนเด็กน้อยคักๆนี่ล่ะ
กำลังอัน ได้สอนจักปีแล้ว
เขาสอนมาแต่โดนๆล่ะ
สองสามปีแล้วครับ
อาจารย์บ่นี่
เขาเป็นครู
<chuckles> ครูครูซื่อๆครับ
เป็นครูซื่อๆ
อืม
เขาสอนมาแต่โดนแล้วเขาไปสอนอยู่เชียงราย
สอนอันอีหยังสอนประถมหรือมัธยม
สอนโรงเรียนประถมครับ
สอนประถมสอนปีใดนี่
เป็นปปนี่ครับปสองครับ
โอ้
ตอนทดสอบ
แต่ว่ามันสุกไปมันไงเนี่ย แดงเหลือง
สุดสุดที่ที่โลกหมุน
ลูกสาวกำลังเรียนอยู่คือบ่
เรียนครูติครับ
สนับสนุนบ่
เรียนหยัง
เรียนเรียนครู
ฉันครูโหลด
ดีแล้วล่ะถ้าเขาสอบได้
กำลังสิขึ้นปีสี่แล้วนี่
อ๋อเอกหยังบ่รู้
เอกเคมี
โอ้ดีแล้วสาขาเขาต้องการตัวนั้น
เอกเคมีเลยค่ะลง
อืม
พระเจ้าก็เว้าอย่างสั้นแหละ
แนวยาก
เวียเวีย
เว้าเว้าขึ้นนี่เป็นตากำให้กำลังใจแม่หรือให้เป็นตา
เออ
อีหลี
แม่เมื่อยใจ
อีหลีครับเคมีนี่เขาต้องการการตัด
สิขึ้นปีสี่เทอมเทอมหน้านี่
อืมดีแล้ว
จักดีบ่ดีแล้วสู่บืนบึกบืนบึกกินมาซื้อบักแตงให้เด้อสิเฮ็ดอีก
<chuckles>
<laughs> พอได้ พอได้ส่ง
น้องเก็บแบบที่พญาย
โปเกตหลายคักเลยเกี่ยวนี่ว่าหั่น คือโอ้นี่นี่หรอนี่ก็หลายอย่างหลาย สุกแล้วแต่ว่าเขาเบิ่งโอ้ยเสีย
ไปเบิ่งแตงโม
เบิ่งให้แน่เด้อนะ
ยก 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 อ้า อ้า
มันตัดอ่ะจน
อืม นี่นี่เพิ่นตัดแล้ว อ๋อดินแบบนี้เนาะ
อืม
ค่อยๆเก็บไป มันตัดมาแล้วนี่
อืม
บ่เก็บไปก็บ่เหลือดอก
เพราะว่า แตงตัดหน่วยตัดแล้วมันจะเป็นหน่วยขาวๆเดี๋ยวเราเลี้ยวไปก็เห็น
อืมอืมโอเค นี่ก็ตัด ครับ เก็บม่วนม่วน
มันตัดไว้แล้วต้น
อืม